หยุด
เลยเดี๋ยวเฮ้ย
จะไปไหมเนี่ย
ไปดิ
ไปดิ
เฮ้ย
อะไร
อะไรข้างหลังอะ
ฮะ
ฝากก่อนฝากก่อนหันไปดูก่อนเฮ้ยคุณหันมาขอโทษครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
เฮ้ย เสียงเสียงเป็นไรอะ
อุ้ย
อะไรอะ
เสียงเป็นไรอะ
ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
เจอ
ก็พูดธรรมดา
เจอผู้หญิงแล้วเสียงเปลี่ยนเลยเหรอ
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้คุณผู้ชายคนนั้นมาช่วยไว้ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยฉันต้องแย่แน่ๆเลยเลยจ้าเพราะว่าฉันน่ะถูกไอ้พวกฉันฉันไม่เจอโจรนะคะคุณพอฉันเจอโจรน่ะแล้วฉันก็จะเป็นลมค่ะ
ครับ เอ้ยเอ้ยระวังครับ
ฉันจะเป็นลมค่ะ
ระวังครับ ระวังครับ
โอ๊ยค่ะช่วยประคองหน่อยนะคะ
เออครับครับ
อ๋อค่ะ อุ้ย
ผม
เขิน
ผมชื่อว่าวายุนะครับ
อ๋อค่ะ
พอดีว่ากำลังจะไปสมัครเป็นทหาร
ค่ะ
แล้วเออ
นารีค่ะเอ้ยฉันลืมแนะนำตัวเลย ฉันมีชื่อว่านางสาวนารีนามสกุลศรีสุวรรณนะคะผัวบ้านฉันเนี่ยเก่งทำอาหารกับข้าวมากๆเลย แม่ฉันสอนมาค่ะอันดับหนึ่งเลยค่ะอุ้ยคุณมองหน้าฉันแบบนี้แสดงว่าคุณต้องมีใจให้ฉันแน่เลยใช่ไหมคะคุณ
เออครับ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ เบอร์โทรของฉันค่ะ
จริงเหรอ
โทรมาเลยค่ะ 0 0 0 0 นะคะวิ่งช่องอีกช่องทางหนึงค่ะไม่ว่าคุณชอบแน่เลยมองหน้าแบบนี้อินสตาแกรมค่ะอินสตาแกรม N ตัวใหญ่นะคะ underscore จุดจุดจุดแล้วก็อีกช่องทางหนึง
อะไรศูนย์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  แกแกอินสตาแกรม
Facebook ค่ะ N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  นะคะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยขอฉันเป็นเพื่อนมาเลยเดี๋ยวฉันจะตอบกดการเป็นเพื่อนคุณเองค่ะ
เออคุณครับผมไม่มีโทรศัพท์อะ
อ้าว
แต่ว่าผมจำเบอร์ได้ศูนย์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 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแสดงว่าคุณแล้วคุณจะติดต่อยังไงอะคะ
เออพอดีว่าผมไม่มีโทรศัพท์
เออ
คุณพอจะรับผมเป็นแฟนได้ไหมอะ
บ้าโอ้ยดีเลยค่ะคุณอุ้ยนี่คุณรู้หรือเปล่าคะ
ครับ
ว่าแผนที่น่ะเขามีไว้กันหลงทาง แล้วมีอะไรบ้างที่เอาไว้กันหลงเธอ บ้า
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
ค่ะ
เออถึงเราจะไม่ค่อยสูงอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จูงมือเธอได้นะ
คุณรู้ไหม ฉันน่ะนะชอบอ่านหนังสือตั้งหลายหน้าอุ้ยอยากจะบ้าจำได้แค่หน้าเธอ
คุณ
เราชื่อเต่าแล้วเหงามากนะ
คุณนาลีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยินดีให้รู้จักนะคะ
เช่นกันนะครับยินดีที่รู้จักครับ ผมชื่อว่าวายุครับ
ค่ะ ตกลงแล้วเราเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ
นี่เดี๋ยวก่อน คุณมีแฟนหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย
ฉันไม่มีแฟนจะโสดบริษัทค่ะ
โสดบริสุทธิ์
อ๋อค่ะ